กราบสวัสดีครับพี่น้องฝั่งลุงพล เอฟ ซี ฝั่งลุงพลทุกท่านนะครับ สวัสดีครับพี่มาดาม สวัสดีครับพี่ปู สวัสดีครับท่านทนายสมเกียรติ และท่านทนายรัชพลด้วยนะครับ แล้วก็ลุงพลด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่ออกมา ทักทายเยี่ยมยามถามข่าว พี่น้อง เอฟ ซี เฉยๆก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ทุกๆท่าน เพราะว่ายุคนี้ช่วงโควิด อันตราย ก็ต้อง save ตัวเองมั่งหมั่นล้างมือด้วย แอลกอฮอล์ ไปไหนมาไหนก็ต้องใส่แมส ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับ ครับผมจะมาวิเคราะห์เรื่องที่พี่มาดามออกมาพูด ให้กับ บุคคลคนหนึ่ง บุคคลกลุ่มหนึ่งนั่นแหละ ออกมาดิ้นจังเลย ถ้ามันไม่ใช่ความจริงแล้วจะออกมาดิ้นทำไมล่ะครับ กลัวคนอื่นเขารู้เบื้องหลังเบื้องลึกของตัวเองหรือยังไง ถึงได้ดิ้นจัง ไม่ต้องดิ้น ถ้ามันไม่ใช่ความจริงไม่ต้องดิ้น ถ้าไล่หาตัวพี่มาดามเพื่อจะฟ้องร้อง ก็เชิญเลยครับ ไม่ต้องไปดิ้น ออกมาแก้ตัวอย่างนั้นอย่างนี้หรอกครับ คงรู้นะครับว่าพี่มาดามเขา มีหลักฐานมี ความเป็นจริงที่เขาจะเปิดเผยเนี่ยเยอะ แต่เขาจะ ค่อยๆจะเชือดไปเรื่อยๆ เอาแบบนิ่มๆ เชือดนิ่มๆ รู้จักไหมคำศัพท์ที่คำว่าเชือดนิ่มๆ ปล่อยให้อีกฝั่งดิ้นตายไปเลย คอยดูนะครับ พรุ่งนี้จะมีดราม่าอะไรอีก คนเราน่ะ ถ้าคิดว่า ไม่จ้องที่จะทำลายเขา ถ้าออกมา ถ้าจะคิดว่าเงียบไปเลยก็คือ ไม่ต้องพูดอะไร เก็บตัวเงียบ ออกไปทำคอนเทนต์อย่างอื่น พากันไปทำคอนเทนต์อย่างอื่น ไอ้นี่อะไร คอนเทนต์ เขาเรียกว่า คอนเทนต์บาปตัวจริง เขาทำอะไรก็ออกมาดราม่าหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องส่วนตัวของเขา เขาไปทำอะไรซื้อรถซื้อ อะไรอะไรก็เอาออกมาพูด แล้วจะพูดหา พูดเพื่อ ประโยชน์อะไร ไม่ต้องพูด ถ้าไม่ นี่แหละเขาเรียกว่าอิจฉาเป็นเหตุสังเกตได้ กลัวคนอื่นเขาได้ดีกว่าหรือยังไง มันก็สมควรแล้วกับลุงพลอ่ะลุงพลเขา คนมีบุญมีวาสนา นี่แหละเขาเรียกว่า คนดีผีคุ้ม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ย่อมคุ้มครองตามคุ้มครองลุงพลเขา ไม่ต้องเกิด อิจฉาตาร้อนหรอก ไม่ต้อง ใช้ แบบอิจฉาเป็นเหตุสังเกตได้ก็ได้ อยู่เฉยๆนิ่งๆ ที่ออกมาโจมตีมาพูดดราม่าตลอดเรื่องหมู่บ้านกกอกสาเหตุเป็นเพราะอะไร เพราะพวกคุณไม่มีคอนเทนต์ที่จะเล่นหรือยังไง หรือว่าจงเกลียดจงชังลุงพลเขา เลยจะหาวิธีที่จะ พูดโน้มน้าวให้ เอฟ ซี ให้ ผู้คนในสังคมน่ะ เกลียดลุงพลหรือยังไง ไม่ต้องหรอกครับ สังคมเขารู้แล้วเขาตาสว่างแล้วทุกวันเนี่ย ยิ่งพี่มาดามเอา หลักฐานช็อตเด็ดออกมาเปิดเผยแพร่มาเปิดเผยเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวพวกคุณก็ดิ้นเอง ต่อให้ดิ้นให้ตายฮะ พวกคุณยิ่งดิ้น หลักฐานก็ยิ่งหลุดออกมาแล้วครับ ชอบแบบบูเบ็ดเผ็ดมันก็ต้องมหามุนีชาแนลเชิญเลยครับ ช่องปู่มหามุนี แต่สำหรับพี่มาดามน่ะ อย่าไปพูดถึงแกเลย คนจริงนั้นน่ะเขาไม่มาเล่น พูดง่ายๆเขาไม่มาเล่นขี้อย่างพวกคุณหรอก เขานะคนจริง พวกคุณนี่เล่นไปเล่นมาสุดท้ายไม่มีอะไรจะเล่นก็จะเล่นขี้อย่างที่พี่ปู่เขาพูดนั่นแหละ คำพูดน่ะต่างคนต่างอยู่แล้วทำไมถึงจะออกมา พูดเรื่องนั้นเรื่องนี้พยายามที่จะปั่นให้สังคมเขาว่า ดูถูกดูแคลน ลุงพลว่าเป็นคนไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ลืมบุญคุณอะไรจะพูดทำไมแล้วมันจะ ถ้าไม่มีประโยชน์ มี จุดประสงค์อ่ะแล้วจะออกมาพูดทำไมคุณอยู่เฉยๆคุณก็ดีอยู่แล้ว ถ้าคุณอยู่เฉยๆคุณเงียบไปเลยนะลุงพลอ่ะ อาจ พูดง่ายๆว่าสังคมอาจจะ เข้าตามเกมที่คุณทำอยู่ทุกวันนี่แหละถ้าคุณเงียบไปเลยคุณไม่ออกมาพูดพาดพิงถึงเรื่องราวของลุงพลน่ะ ถ้าคุณเงียบไปเลยเนี่ยเขาจะคิดดูเองเขาจะ สังคมเขาจะ รู้เองเขาไม่ต้องไปแนะนำไม่ต้องไปพูด แต่ถ้าคุณดิ้นแบบนี้นะคุณออกมาพูดแบบนี้ สังคมเขาดูออก พวกคุณเนี่ยถ้า ดีจริงอ่ะไม่ต้องออกมาดิ้นหรอกครับ คนเขามีหูมีตามีทุกวันเนี่ยเขาไม่ได้ดูด้วย ช่อง ทีวี โทรศัพท์โลกโซเชียลน่ะมันแรงกว่าทีวีไปแล้วทุกวันนี้ บ้านผมยังไม่ซื้อเลยโทรศัพท์คนละเครื่องจบ ใครอยากดูอะไรก็ดูเอา ฝากไว้แค่นี้นะครับ คติเตือนใจนิดๆสำหรับอีกฝั่ง ขอบคุณครับ